เอาเลยเนาะ
เริ่ม
คือ
จำเชิญค่ะ
พ่อกินได้เท่าไหร่ บอกเนี่ยมันต้องรู้ที่เจ้า
เปิดนั่งเปิดนั่ง
ไฮไลท์อยู่ที่ท่านอาจารย์ชยันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึง ท่านอาจารย์ผมเชิญน้องคนหนึ่งมานะครับ เขาอยู่ศรีสะเกษนะครับเรียนศึกษาปริญญาโทนะแต่ว่าเป็นเจ้าของกิจการพริกใช่ไหมพริก และเขาสนใจเรื่องการปฏิรูปที่ดินนะครับ พูดกับทีมนี้หน่อยได้ไหมในภาคการเมือง เขาสนใจการปฏิรูปที่ดินจนครั้งหนึ่งเขาเคยเข้าไปร่วมกับรปส ด้วยเงื่อนไขว่าต้องการปฏิรูปที่ดินแต่พอทุกอย่างเป็นไปมาถึงวันนี้สิ่งที่เขาพบที่บ้านเกิดเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราให้เอ็มเล่าให้ฟังสัก10 กว่านาที20 นาที
ยืนขึ้นเลยครับ
อันนี้เขาเอิ่นตัง
ตัง มีตังเลย
นอน
ไอ้ยิ่งเลย ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับผมอยู่ศรีสะเกษนะครับอยู่ยางชุมน้อยซึ่งจริงๆแล้วผมเป็นทั้งทุกอย่างเป็นทั้งผู้ประกอบการและก็เป็นทั้งเกษตรกรนะครับเกษตรกรก็คือผมทำนาเองปลูกหอมแดงเองปลูกพริกเองครับแล้วก็ในด้านของผู้ประกอบการก็คือผมก็เอาสิ่งที่ผมปลูกนี่แหละไปขายเองด้วยแล้วก็ รวบรวมจากของชาวบ้านในแถบนั้นเนี่ยส่งด้วยนะครับซึ่งหลักๆตอนนี้ผมจะทำเป็นพริกสดพริกแห้งครับหลักๆแล้วจะเป็นพริกนะครับหลักๆแล้วจะเป็นพริกซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้เรียน เกษตรมาเลยนะครับไม่ได้มีความรู้ในรั้วเนี่ยนะครับเป็นการเกษตรเลยเพราะว่าผมจบรัฐศาสตร์ป.ตรีจากรามคำแหงแล้วก็จบสาวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นปริญญาโทจากรามคำแหงนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ต้องกลับมาที่บ้านเพราะว่าเดิมทีอยู่แล้วเนี่ยนะครับครอบครัวผมก็ทำอาชีพเป็นทั้งเกษตรกรและผู้ประกอบการอยู่เดิมนะครับผมก็เห็นสภาพแวดล้อมว่าเอ๊ะ ทำไมมันเกิดความเปลี่ยนแปลงมากจริงๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยจะหาคนอายุรุ่นผมเนี่ยที่จะเป็นเกษตรกร แทบจะไม่มีเลยนะครับที่ตกค้างอยู่ในชุมชนเนี่ยก็จะมีบางคนที่ทำงานรับราชการบ้างทำงานเป็นลูกจ้างตามที่ต่างๆแล้วก็อาชีพอิสระนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้อาชีพอิสระที่น่ากลัวมากก็คือเรียนไม่จบแต่เขาเป็นเภสัชกันหมดแล้วนะครับแต่แถวบ้านก็คือขายยาเสพติดนะครับเยอะมาก อยากมาเป็นเภสัชกร เพราะว่าจะแซวกันบ่อยมากนะครับแถวบ้านจะแซวกันบ่อยมากว่าอู้เด็กๆบ้านเรานี่เก่งจังเลยเนาะเรียนจบม.1 ครึ่งม.2 ครึ่งม.5 ครึ่งนี้ทำงานเป็นเภสัชกันหมดแล้วเพราะว่าขายยา <laughs> เป็นคนขายยานะครับผมก็เลยมองกลับมาว่าเอ๊ะ ทำไม มันเป็นแบบนี้ล่ะนะครับผมก็เลยมองว่ามันเป็นเพราะว่าฐานที่เรามีอยู่เนี่ยมันเริ่ม สั่นคลอนก็คือคนหมดความรักในการเกษตรที่เขาหมดความรักในการเกษตรเพราะเขามองว่าถ้าเขาอยู่ในการเกษตรต่อไปเนี่ยหนึ่งเขาจน สองเขาไม่มีศักดิ์ศรีนะครับเขามองว่าตัวเองไม่มีศักดิ์ศรีเลยเพราะว่าโอ้มันเป็นอาชีพที่มีทั้งหนี้สินทำงานในไร่ในสวนมันไม่มีราศีเลยนะครับไม่มีราศีเลยผมก็เลยมองว่าถ้าผมออกไปอีกคนหนึ่ง คนในชุมชนก็จะน้อยลงนะครับคนในชุมชนก็จะน้อยลงพอคนในชุมชนน้อยลงแล้วเนี่ยพอไม่มีคน ไปสานต่อ การทำการเกษตรสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการขายที่ดินนะครับซึ่งมันมีมานานแล้วแหละแต่ผมกลัวว่ามันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เขาเข้าไปทำงานในกรุงเทพเขาก็จะ รู้สึกว่า มันหมดอนาคตที่จะอยู่ที่บ้านแล้วเพราะฉะนั้นทำงานไปสักระยะหนึ่งเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอยากได้บ้านที่กรุงเทพหรืออยากได้รถสักคันหนึ่งสิ่งที่เขามองเห็นก็คือเห็นไร่นา ที่สวนที่บ้านเขาก็จะกลับมาขายนะครับคนพวกนี้ก็จะกลับมาขายแล้วก็เงินนั้นเนี่ยไปซื้อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ไปตั้งตัวใหม่ที่กรุงเทพบางรายก็อาจจะตั้งตัวติด กลายเป็น ลูกจ้างที่ สูงขึ้นมีรายได้สูงขึ้นมีความมั่นคงพอสมควรแต่ว่าหลายต่อหลายคนที่ชีวิตมันไม่แน่นอนนะครับอาจจะเจอกับวิกฤตต่างๆสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้ก็กลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยผมเห็น มีคนที่อายุประมาณ 50-60 กว่าปีแถวบ้านที่กลับมาจากกรุงเทพพยายามที่จะมาอยู่แต่กลับมาอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าที่นาเขาก็ขายทิ้งหมดแล้วกลับมาอยู่กับบ้านญาติได้ไม่กี่วันญาติพี่น้องก็เริ่มกดดัน ให้กลับกรุงเทพเขาก็ต้องกลับกรุงเทพไปเพราะว่าเขาไม่สามารถจะกลับมาอยู่ได้ผมก็เลยคิดว่าโอ้โหตายแน่ตายแน่ๆเลยนะครับตายแน่ๆเลยถ้าเราไม่มีที่ดิน ถ้าเราไม่มีที่ดินและการที่จะรักษาที่ดินได้เนี่ยเราต้องทำยังไงผมคิดว่าที่ดินมันต้องเลี้ยงคนได้ ที่ดินมันต้องเลี้ยงคนได้แต่ทีนี้ถ้าจะไปเริ่มสตาร์ทที่เศรษฐกิจพอเพียงแบบปลูกสวนผสม พูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับกับชาวบ้านเพราะว่าหนี้สินมันรุมเร้ามากนะครับเขามีสภาพบังคับเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มโดยการกลับเข้ามาสานต่อธุรกิจเกษตรของครอบครัวและก็ปลูกเองเพื่อที่จะให้แปลงเกษตรของตัวเองเนี่ยเป็นแปลงทดลองนะครับโดยที่ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกคือผม contact กับผู้ส่งออกพริกไปมาเลไปจีนแล้วก็ไปญี่ปุ่นนะครับผมก็ มีชาวบ้านที่เขาปลูกพริกให้ผมอยู่ ประมาณสัก 100-200 คนนะครับสัก100-200 คนก็คือพาเขาทำคือโจทย์ว่าถ้าที่ดินมันเลี้ยงเขาได้เนี่ยผมว่าเขาต้องไม่ขาย นะครับแล้วการที่จะเลี้ยงได้เนี่ยมันต้องทันสมัยขึ้นก็คือ มันต้อง ผลิตได้นะครับมันต้องผลิตได้แล้วก็สามารถที่จะ ขายได้แล้วก็มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวผลตอบรับก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันยังติดอยู่ที่ว่า จะทำยังไงคนรุ่นใหม่ นะครับคนรุ่นใหม่ถึงจะคิดอยากจะอยู่ที่บ้านแล้วก็อยากจะทำการเกษตรตรงนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสับสนโอลหม่านไปหมดเลยนะครับทั้งฐานคิดทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งที่เขารับจากสื่อสิ่งที่เขารับจากสิ่งต่างๆที่มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ในชุมชนแล้วซึ่งตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวมากก็คือมันเริ่มมีการขยับเข้ามาของทุนมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ผมมีเพื่อนที่เป็นนายหน้าค้าที่ดินหลายๆคนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มีการกว้านซื้อที่ดินในภาคอีสานเยอะมากมีคำสั่งซื้อเยอะมากเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาซื้อไปแทบจะหมดแล้วที่เหลืออยู่ก็คือเหลือที่อีสาน นะครับเขาต้องการจะซื้อแปลงตั้งแต่ประมาณ 50-60 ไร่ขึ้นไปจนถึงหลักพันไร่โดยมีนายทุนใหญ่ๆอยู่2กลุ่มก็คือ กลุ่มทุนไทยเองตอนนี้หลักๆที่กำลังฮิตกันเลยก็คือซื้อไว้เตรียมทำโซลาร์ฟาร์มผมคิดว่าอีกไม่นานกฎหมายเกี่ยวกับ ที่จะ เป็นกฎหมายที่เหมือนมันจะออกมาแล้วเมื่อกี้แต่มันโดนดึงกลับเข้าไปผมว่าสุดท้ายมันต้องออกมาเพราะว่าตอนนี้มีการเคลื่อนไหวของนายทุนที่พยายามซื้อที่ดินเตรียมทำโซลาร์ฟาร์มเยอะมากนะครับ โซลาร์ฟาร์ม โซลาร์ฟาร์มคือฟาร์มโซลาร์เซลล์
ฟาร์มแสงแดด เรียกฟาร์ม
ครับเรียกเป็นโซลาร์ฟาร์มโอเค ครับแล้วก็กลุ่มทุนที่จากต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มทุนคือทางจีนครับเขาต้องการที่จะเอามาทำเป็น แปลงใหญ่ๆเพื่อที่จะทำสินค้าบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะทำได้ที่นู่นหรือว่ามีข้อจำกัดเขาก็จะมาทำที่เรา ผมก็เลยรู้สึกว่า ทำยังไงทำไมเราถึงไม่มีการปฏิรูปที่ดินคือ มันตลกนะครับที่ ประเทศเราสามารถซื้อขายที่ดินกว้านซื้อกันทีละเป็นพันพันหมื่นไร่ได้ง่ายมากโดยที่รัฐไม่กระดิกหูเลยว่า มันมีการกว้านซื้อที่ดินนะมีการพยายามเรียกถ่ายเทที่ดินออกจากมือของเกษตรกรไปสู่นายทุนผมคิดว่า อีสานเราหรือว่าชนบทอยู่ได้เพราะว่ามีที่ดินถ้าที่ดินจบ ชุมชนท้องถิ่นก็จะจบ ผมคิดว่าทำไมเราไม่มีสถาบันหรือองค์กรที่จะรองรับเรื่องนี้จริงอยู่ที่บางทีชาวบ้านเนี่ยเขา มีความจำเป็นที่ต้องขายแต่ว่าทำยังไงที่เขาไม่ต้องขายให้กับนายทุน อาจจะมีกองทุนขึ้นมามีธนาคารที่ดินขึ้นมาที่จะรับซื้อไว้แล้วก็เมื่อชาวบ้านเขาสามารถตั้งตัวติดสามารถกลับไปซื้อออกมาได้ นะครับผมว่า มันควรจะมีการปฏิรูปที่ดินในเรื่องเหล่านี้มากแล้วผมก็ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพเขาเป็นคนที่กรุงเทพเลยนะครับแต่ว่าเป็นคนชนชั้นกลาง ชนชั้นกลางที่อาจจะล่างหน่อยในกรุงเทพเขาก็บอกว่าเขามีความฝันว่าเขาอยากมีที่ดินสักแปลงหนึ่งไว้เวลาทำงานในบริษัท ตอนเกษียณงานหรือมีเงินสักก้อนเขาจะมีบ้านอยู่ นะครับมีบ้านอยู่ อยากมีบ้านสวนอยู่มีที่ปลูกผักปลูกข้าวกินเลี้ยงตัวเองได้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากแก่อยู่ในห้องเล็กๆหรือว่าบ้านเช่าเล็กๆในกรุงเทพผมคิดว่ารัฐควรที่จะมีอะไรที่จะมารองรับสิ่งเหล่านี้คือเราควรที่จะมีการแบ่งสรรปันส่วนที่ดินเนี่ยนะครับให้ทั้งคนที่เป็นเกษตรกรและคนที่เป็นคนที่ทำงานรับจ้างว่าสุดท้ายแล้วคุณสามารถที่จะมีที่ดินของตัวเองได้เพราะว่าที่ดินเนี่ยนะครับผมมองว่า มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าเรามีที่ดินเรามีบ้านได้อาจจะเป็นกระต๊อบก็ได้แต่มันก็ยังเป็นบ้านนะครับแล้วเราก็ปลูกผักได้ ปลูกข้าวได้เลี้ยงสัตว์มันสามารถพึ่งตัวเองได้เลยผมเคยคุยกับอาจารย์ ที่แกทำงานเกี่ยวกับ ชุมชนท้องถิ่นนะครับอาจารย์บอกว่า ตอนปี 44 เรารอดมาได้เพราะว่าเรามีชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็งคนที่โดนไล่ออกจากงานที่กรุงเทพเขากลับมาที่บ้านเขามีข้าวกินเขามีบ้านอยู่เขาไม่ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนพเนจรอยู่ในกรุงเทพไม่ต้องกลายเป็นคนจนเมืองไม่ต้องกลายเป็น คนไร้บ้านแต่เขากลับมาอยู่ที่บ้านมีข้าวกินมีอาชีพให้ทำพอเศรษฐกิจมันฟื้นเขาก็กลับเข้าไปในกรุงเทพกลับเข้าไปในระบบงานใหม่แล้วก็เหมือนกับว่าชุมชนท้องถิ่นกับ เมืองเนี่ยมันอิงกันอยู่ เวลาลูกอยู่กรุงเทพไปทำงานกรุงเทพเงินเดือนออกนะครับเขาก็จะ ส่งเงินกลับมาที่บ้านซื้อปุ๋ยหว่านข้าวพอได้ข้าวปีใหม่กลับมาบ้านเขาก็จะเอาข้าวกลับไปกินที่กรุงเทพเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นมันอิงกันอยู่ผมก็เลยกลัวมากว่าถ้าวันหนึ่งระบบการเกษตรของเราถูกถ่ายเทไปสู่เกษตรอุตสาหกรรม นะครับเป็นเกษตรอุตสาหกรรมที่ทำกินถูกถ่ายเทไปให้นายทุนหมด แล้วลูกหลานของชาวบ้านที่ไปทำงานที่กรุงเทพถ้าวันหนึ่งก็ถูกไล่ออกเขาจะไปอยู่ที่ไหน นั่นนะครับ เขาถูกไล่ออกที่ไหน เขาจะกลายเป็นคนจรจัดหรือเปล่า เขาจะไปทำอาชีพอะไร เพราะว่าถ้ามันไม่มีชุมชนท้องถิ่นรองรับแล้วเนี่ยผมว่าจะเป็นความลำบากมาก และที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยก็คือที่ดินนะครับเราต้องมีการปฏิรูปที่ดินที่เป็นธรรมมากนะครับที่ธรรมเนี่ยเราต้องมองทั้งคนที่เคยมีที่ดินอยู่เดิมก็คือเกษตรกรและก็คนที่เป็น ชนชั้นแรงงานที่ทำงานในระบบ แรงงาน ให้เขาสามารถที่จะมีที่ดินได้บางคนผมว่าเราก็น่าจะมีที่ดินที่สามารถซื้อผ่อนส่งได้บางคนอายุสักประมาณเท่าผมเนี่ยนะครับทำงานโรงงานใช่ไหมครับแต่ว่าฝันว่า ตอนอายุ60ปีอยากมีที่นาเป็นของตัวเองสัก3ไร่5ไร่เพื่อที่จะปลูกบ้านทำนาข้าวทำเกษตรอยู่ ให้สามารถอยู่ได้ผมสามารถที่จะผ่อน ตั้งแต่ตอนอายุสัก20ปลายๆ30ค่อยๆส่งไปส่งไป ผมว่ามันควรที่จะมีระบบเหล่านี้ที่ดินไม่ควรที่จะไปอยู่ในมือของนายทุนใหญ่ๆ เพียงแค่ไม่กี่ตระกูล เพราะว่า ผมมองว่ามันอันตรายมากผมได้อ่าน ผมจำชื่อคนเขียนบทความไม่ได้นะ เกี่ยวกับคนจนในสิงคโปร์ผมรู้สึกว่ามันน่ารันทดมาก ในสิงคโปร์ที่ทุกท่านก็คงจะทราบว่ามัน เหมือนกับรุ่งเรืองฮารุฮารามากเหมือนสวรรค์แต่จริงๆแล้วที่นั่นจะมีคนที่แต่ละปีจะมีคนที่ตกจากระบบเศรษฐกิจที่มันฟู่ฟ้านะฮะตกลงมาแล้วไม่มีอะไรที่จะรองรับเขาเลยผมคิดว่าที่ไม่มีเพราะว่าเขาไม่มีที่ดินแต่ถ้าเขามีที่ดินเนี่ยเขาสามารถที่จะมีบ้านอยู่ได้ค่อยๆอยู่ค่อยๆอันนี้ไปได้ตัวนี้ในเรื่องของที่ดินนะครับ และในเรื่องของเกษตรตอนนี้การเกษตรของเรากำลังจะแย่มากๆเพราะว่า หนึ่ง รัฐไม่ช่วยอะไรเลย รัฐไม่ช่วยอะไรเลยนะครับเช่นผมเนี่ยทำหอมแดงนะครับปกติแล้วหอมแดงเนี่ยตลาดหลักๆของเราก็คืออินโดนีเซียมาเลเซีย ซึ่งเราจะส่งออกผมคิดว่าตัวนี้ตัวเลขประมาณการนะครับน่าจะมากกว่า 50% เราส่งออกไปต่างประเทศแต่ทีนี้เนี่ยมาเลเซียและอินโดนีเซียเริ่มเปลี่ยนระบบใหม่แต่ก่อนเนี่ยนะครับโควต้ามันขึ้นอยู่พ่อค้าคนไหนมีโควต้าจะขายเท่าไหร่ก็จะส่งโควต้ามาที่ไทยแล้วไทยก็เอาหอมส่งไปให้เขาแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ทางการของมาเลเซียจะเป็นคนกำหนดโควต้าเองว่าปีนี้จะนำเข้าหอมแดง กี่ตันกี่ตัน แต่ว่าเกษตรกรไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย เราไม่รู้เลยเกษตรกรปลูกหอมแดงเหมือนกับซื้อลอตเตอรี่ซื้อ เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยทั้งที่ความเป็นจริงเราน่าจะมีรัฐมาบอกครับว่าปีนี้นะมาเลเซียจะนำเข้าแค่กี่ตันอินโดนีเซียจะนำเข้าแค่กี่ตันเพราะฉะนั้นควรที่จะลดหรือเพิ่มการผลิต เราจะได้ทำให้มันตรงกับความต้องการของตลาดแล้วก็ส่งออกไปได้ แต่ไม่มีเลยครับไม่มี รัฐไม่มีข้อมูลอะไรเลยขนาดผมถามผู้ส่งออกว่าพี่รู้ไหมว่าอินโดกับมาเลเขามีโควต้าให้เราเท่าไหร่ไหมปีหน้าผมถามเขาก็บอกว่ารัฐไม่เคยบอกเพราะว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและรู้นั้นเขาจะเก็บไว้แล้วพอถึงเวลาเขาก็จะบอกแต่คนที่มีส่วนได้เสียผลประโยชน์ เท่านั้น ครับแล้วก็ อีกหลายๆกรณีที่ผมว่ามันเป็นชะตากรรมที่น่าเศร้ามากสำหรับการเกษตรของเราก็คือ เรามีการบริโภคสูงมากเราผลิตไม่พอกินแต่ว่ารัฐ เปิดประตูอ้าซ่าเลยให้ต่างประเทศส่งพืชเหล่านั้นเข้ามาตีตลาดจนสุดท้ายแล้วคนที่เคยปลูกไม่สามารถปลูกได้เช่นกระเทียมแต่ก่อนกระเทียม ไทยเราเนี่ยผลิตไม่พอกินแล้วก็พยายามนำเข้ามา จากจีนนะครับเข้ามาเพื่อที่จะมาเสริมแต่ว่ามันก็มีกระบวนการซึ่งมันก็เข้ามาได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นกระเทียมไทยก็ยังสามารถอยู่ได้เพราะว่ากระเทียมหลักๆที่ปลูกเยอะมากๆก็แถบเพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีศรีสะเกษบ้างศรีสะเกษนี่อาจจะเป็นท้ายๆแต่พอมีการเปิดเสรีพืช น่าจะประมาณสัก19 ชนิดหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับจากจีนเข้ามามีกระเทียมอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีหอมแดงอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยนะครับสรุปว่า นายทุนได้ทีเลยครับเพราะว่ามันนำเข้าได้เสรี ในช่วงที่กระเทียมไทยกำลังออกเนี่ยนะครับเขาก็จะนำเข้าของจีนเข้ามาเยอะมากเพื่อที่จะกดราคาลงนะครับสุดท้ายกระเทียมไทยหลังจากปี 49 มาเนี่ยราคาในช่วงฤดูการผลิตไม่เคยที่จะเกิน 20-30 บาทเลยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสัก7 บาทถึง10 บาท นะครับแล้วพอกระเทียมไทยหมดนะฮะพอกระเทียมไทยหมด เขาก็จะกวาดเข้าห้องเย็นไว้แล้วเขาก็จะเริ่มชะลอการนำเข้าของจีนเข้ามา แล้วเขาก็เปิดขายในราคาที่สูงเหมือนปีนี้ครับปีนี้มีลูกค้าอยู่ทางอุตรดิตถ์ก็โทรชวนผมบอกว่า เนี่ย เก็บกระเทียมไหมเดี๋ยวผมจะเอาเข้าให้ช่วงนี้กิโลละ10 กว่าบาท เขาบอกว่าเก็บเลยรับรองมีกำไรแต่ทีนี้ผมไม่ค่อยถนัดกระเทียมผมไม่มีตลาดผมก็เลยไม่ได้เก็บณตอนนี้กระเทียมไทยที่ตอนนั้นเขาชวนผมเก็บโลละ10 กว่าบาทตอนนี้ราคา60 ถึง 80 บาทครับ เกษตรกรไม่ได้อะไรเลยครับเกษตรกรไม่ได้อะไรเลย อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือพริกครับพริกแห้งพริกแห้งเนี่ยเรามีความต้องการใช้เยอะมาก จนสุดท้ายเราก็เลยใช้วิธีการนำเข้าพริกแห้งจากอินเดียซึ่งเป็นผู้ส่งออกพริกแห้งอันดับหนึ่งของโลก แต่ก่อนเนี่ยมันนำเข้าได้ยากพริกไทยเราก็ค่อนข้างจะสู้เขาได้แต่ทุกวันนี้เนี่ย เริ่มมีการ นำเข้าได้ง่ายมากขึ้น ตอนแต่ก่อนเนี่ยนะครับลูกค้าผมที่เป็นลูกค้ารายย่อยเขาเคยขายพริกอินเดียได้3 ถุงขายพริกไทยได้50 ถุงตอนนี้กลับกันนะฮะขายพริกอินเดียได้50 ถุงขายพริกไทยได้3 ถุง เพราะว่ากลไกมันก็เหมือนกันกับกระเทียมในช่วงที่พริกแห้งของไทยออกเนี่ยนะครับเขาก็จะนำเข้าพริกอินเดียเข้ามามากๆกดราคาลงต่ำๆกดราคาลงต่ำๆแล้วก็กวาดเข้าห้องเย็นพอถึงช่วงที่พริกแห้งของไทยหมด เขาก็ปล่อยของออกมาก็มีแต่กำไร
คุณเล่าเรื่องชาวนาที่ปลูกพื้นที่แล้วก็เขาไม่มีขั้นตอนในการ ที่ ขั้นตอนการทำ
ซื้อที่
แล้วก็ต้องปลูกแบบนี้ต้องอะไรแบบนี้ ที่ไป
อ๋อครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันเริ่มมีทุน ใหญ่ที่เขาพยายามที่จะเข้ามา
เอ่ยชื่อได้ทุนใหญ่
CP เอาตอนนี้ใหญ่มากๆก็คือ CP ตอนนี้นะครับเริ่มมีเข้ามาก็คือนาข้าวหยอด นาข้าวหยอดของ CP นะครับนาข้าวหยอดของ CP เขาจะมาคุยกับชาวบ้านบอกว่าทำข้าวหยอดให้ CP ไหมพันธุ์ของ CP เนี่ย เป็นข้าวที่มีผลผลิตสูงมากแล้วก็ทำแล้วเดี๋ยว CP ซื้อกลับ นะครับโดย CP บอกว่าชาวบ้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะเตรียมแปลงไว้เดี๋ยวเอารถหยอดมาให้เขาก็จะเอารถหยอดมาครับแล้วก็มาหยอดให้ ชาวบ้านจะไม่เหลือเมล็ดพันธุ์ไว้สักเม็ดเลยนะครับมันจะอยู่ในนาหมด ต่อเสร็จนะครับเขาก็จะเอาปุ๋ยมาให้โดยไม่ต้องจ่ายตังค์ครับก็ทำสัญญาทำเงินเซ็นกันไว้นี่แหละครับแต่ชาวบ้านชอบมากเลยนะฮะไม่ต้องลงทุนเองมีคนไปลงทุนให้ก็ทำเงินเซ็นไปพอถึงเวลาเก็บเกี่ยว CP ก็จะมาเกี่ยวไปแล้วก็หักลบกลบหนี้ ครับส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ค่อยตอนนี้มันตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ผมก็เลยคาดว่ามันน่าจะเหมือนกันกับcontract farming อย่างอื่นเช่นไก่หรือหมูที่เขาเอามาทำแบบนี้เรื่อยๆแล้วชาวบ้านก็จะขาดทุ
ปลาด้วยเนี่ยเจ๊งเลย
นใช่ครับแล้วก็ปลานิล <laughs> แล้วก็ปลานิลพวกนี้แล้วชาวบ้านก็จะเจ๊งพอเขาเจ๊งเขาก็จะมองว่าอู้จะทำต่อไปทำไม ขายให้ CP เขาก็จะขายที่ให้ CP แล้วก็จะกลายเป็นแค่ลูกจ้างของ CP กลายเป็นแค่ลูกจ้างของบริษัท เกษตรอุตสาหกรรมพวกนี้ซึ่งผมมองว่า พอกลายเป็นลูกจ้างเนี่ยเราไม่มี ไม้ ไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะไปต่อรองกับเขาได้เลยก็จะโดนเขากดหมด ตอนนี้ผมว่ามันอันตรายมากเพราะว่าแต่ก่อนผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับว่ามีคนมากว้านซื้อที่ดินในภาคอีสานเท่าไหร่มีบ้างแต่ไม่เยอะแต่ตกมาปีนี้เยอะมากขนาดแถวบ้านผมใกล้ๆผมเนี่ยฝั่งมูลแถวแถวบ้านแถวแถวกันทรารมเนี่ยนะครับเขตเมืองก็มีมากว้านซื้อที่ตรงนั้น เริ่มมีขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วแม้แต่เกษตรไอสหกรณ์การเกษตรและ สหกรณ์การเกษตรของอำเภอผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อที่ ปล่อยกู้ให้กับเกษตรกรเยอะๆนะครับปล่อยกู้แบบว่าเกินกว่า หลักทรัพย์ที่มีแล้วสุดท้ายเกษตรกรก็ใช้หนี้ไม่ได้พอใช้หนี้ไม่ได้เขาก็ยึดที่ไปผมก็ ยังคิดสงสัยอยู่ว่า สหกรณ์การเกษตรจะยึดที่ชาวบ้านไปทำไม ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เกษตรสิ่งที่สหกรณ์ควรจะทำมากตอนนี้ก็พยายามยึดที่แล้วบางคนที่แบบ ใกล้จะใช้หนี้ไม่ไหวเขาก็จะไปเจรจาให้ขายให้เขาก็จะซื้อเราก็เลยคาดว่าอนาคตอาจจะเป็นว่ามันมีใบสั่งจากทุนมาให้สหกรณ์เนี่ย รวบรวมที่จากชาวบ้านไว้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าไทยยังได้เปรียบหลายๆอย่างไทยยังได้เปรียบหลายๆอย่างแม้แต่พริกที่ผมทำเองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรามีพริก ประเทศเพื่อนบ้านที่ปลูกกันได้อยู่อย่าง กัมพูชาเวียดนามจีนพวกนี้ก็ทำพริกได้แต่คุณภาพตอนนี้เขาก็ยังไม่สู้เราอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันอาจจะมีเกมของการที่จะพยายาม จัดการพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรรายย่อยหรือเปล่าเพื่อที่จะให้ทุนเข้ามาจัดการได้เองเหมือนกับอยู่อย่างเวียดนามเนี่ยครับลูกค้าที่ไปดูพริกที่เวียดนามเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าที่เวียดนามเกษตรกรทำเองจริงๆแต่ว่ามันเป็นการลงทุนให้ของนายทุนเช่นในหมู่บ้านนี้เนี่ยมีนายทุนใหญ่อยู่คนหนึ่งทุกคนก็ต้องปลูกต้องทำตามใบสั่งของนายทุนเขาก็น่าผมคิดว่าเขาก็น่าสงสารในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันแต่เราก็น่าสงสารมากนะตอนนี้เพราะว่าเรากำลังถูกพรากที่ดินไปจากมือผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากก็คือที่ดินผมยังคิดอยู่เลยผมพยายามบอกเพื่อนผมหลายๆคนว่า ทำมาหากินมีเงิน ถ้าไม่มีที่ให้ซื้อที่ถ้ามีที่ให้รักษาที่ไว้ให้มันดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าวันหนึ่งคุณตกจากขบวนการพัฒนาคุณหยุดลงมา ถ้าคุณมีที่ดินคุณสามารถกลับมาอยู่ที่บ้านคุณอาจจะไม่เคยทำนาเลยก็จริงแต่ทุกวันนี้มันสามารถเรียนรู้ได้การเกษตรเป็นอะไรที่เราสามารถเริ่มต้นได้ตลอดแม้คนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แต่ถ้าพอถึงคราวจำเป็นมาเขาสามารถที่จะทำการเกษตรได้เหมือนกับว่ามันอยู่ในสายเลือดของมนุษย์อยู่แล้วนะครับสำหรับการที่จะทำการเกษตรผมก็เลยพยายามกระตุ้นบอกหลายๆคนว่าถ้ามีโอกาส ให้หาที่ดินไว้เพราะว่าที่ดินเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากอย่างผมไปคุยกับพ่อคำเหลืองภาษีนะครับที่แกเป็นปราชญ์ชาวบ้านแกก็บอกว่าตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องรักษาที่ดินไว้เพราะว่าถ้าไม่มีที่ดินเนี่ยนะครับ คนที่ ขึ้นชื่อว่าคนจนจะจนจริงๆก็เมื่อไม่มีที่ดิน แต่คนจนที่มีที่ดินเนี่ยมันไม่จนจริงเพราะอย่างน้อยเขาก็ยังมีปัจจัยการผลิตที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้อุ้มชูตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่เมื่อใดที่คนไม่มีที่ดินคนจนก็จะกลายเป็นคนจนจริงๆและคนที่ไม่จนก็มีโอกาสที่จะเป็นคนจนจริงๆได้ เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสนใจมากนะครับสำหรับเรื่องที่ดินครับก็คงมีประเด็นที่คุยกันในรอบนี้ เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ
รู้แล้วนี่ไปสื่อข่าวให้ กับ ชาวบ้านให้เข้าใจประเด็นนี้ไหม
ชาวบ้านเขา ผมไม่ทราบว่าเขา เข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะปฏิเสธ ส่วนใหญ่เวลาผมไปพูดเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าก็ใช่สิคุณไม่ได้ลำบากอย่างเรา คุณเป็นเกษตรกรในระดับนายทุนคุณไม่ลำบากแบบเราคุณจะทำอะไรก็ได้เขาก็จะพูดแบบนี้ทั้งนั้นที่เราไปพูดให้เขาเข้าใจอย่างตอนนี้แต่ก็มีคนที่ฟังนะครับอย่างตอนนี้ผมพยายามที่จะให้เขาทำการเกษตรในหลายๆอย่างเช่น พยายามพึ่งตัวเองให้มากขึ้นโดยการ ปัจจัยการผลิต <coughs> เช่นการทำปุ๋ยพืชสดอะไรพวกนี้แต่ถ้าจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าไม่ถึง 10% ที่คุยกันเข้าใจ
อย่างมหาวิทยาลัยคณะเกษตรต่างๆผมว่าเขาก็ต้องรู้เรื่องนี้เนาะ
เขารู้เรื่องนี้ครับแต่ว่าถ้าจะพูดแบบผมคิดว่าเป็นทัศนคติแล้วกันนะครับ
อืม
คณะเกษตรของประเทศไทยไม่ได้ผลิตคนให้เกษตรกรแต่ผลิตคนให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการเกษตร เพราะว่าเพื่อนผมที่จบเกษตรไม่มีใครกลับมาทำการเกษตรสักคน
ครับผม
พอจะจบเนี่ยนะครับเข้ามารอเลยครับ
ผมก็จบเหมือนกันนะครับ
เข้ามารอเลยครับเข้ามารอเลยบริษัท
จะทำแบบฉันไหม
ใช่ครับ
ใช่เขา
แต่คณะเกษตร ท่านการุณีใช่ไหม
ก็ถ้าอยากจะให้เกษตรคือก็ อย่างตัวอย่างมันมีอยู่เรื่องของอย่างพลุที่นี่เรื่องของอินทรีย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเพจในเกษตรกรในสหรัฐอเมริกา ที่เจอระบบ contract farming แล้วแต่ละคนนี่ก็ได้รับผลกระทบกันทั้งนั้น แล้วเขาก็มีแนวคิดบางคนเนี่ยหันมาทำแบบ เกษตรแบบไม่เป็น contract คือทำเพื่อเลี้ยงเจ้าของเขาเอง มันกลับมาเป็น conservative farm เหมือนเดิม
จริงๆอยากให้คุยกัน